อัคคัมปัตโตปโมทาติสุนัขตังสุมังครังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิตังปัมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัม
ถามไหมเนี่ย
ถามเป็นบ่ถามให้ผมเนี่ย
มังปทักขินังมโนกัมมัง ปานิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะรพันตันเท ปทักขิเนมหาบารมี
แม่เพิ่นมามื้อแรกเพิ่นได้เลขกับปู่เนี่ยเพิ่นถือเลข
ดีใจบ่เนาะ
เบิกทรัพย์ไปถามไหมเนี่ย
ถือใจบ่ปูถือใจบ่ค่ะ ใจบ่จ้า
สาธุนำบัดนี้ข้าพเจ้าขอนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกาวเหนือผมขอเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บังบาซ้ายขอเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บังบาขวาขอเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขอเชิญพระยานาคเสด็จเป็นใสสังวานขอเชิญพระกาเสด็จมาเป็นดวงใจเมื่อข้าพเจ้าจะกระ
เข้าไปเนี่ย
ปู่คือยาเนาะบาดมาเขียนให้จะ
ทำการสิ่งใดเมื่อใดผู้ใดพาใดอย่าได้เข้ามาเบียดเบียนพิทาอย่าได้มาประมาทพลาดพังขอเชิญคนกูแต่เก่าหนหลังมีพระฤาษีนารอฤาษีนารายณ์ฤาษีนารายณ์ผู้ฤาษีผู้ชมนาคราชโลกบรมครูแห่งนาคราชทุกๆพระองค์ก็อัญเชิญลงมาประสิทธิ์พระพรใจแก่เพียงกวงข้าพเจ้าทั้งหลายในการละบัดชนีให้เป็นเลิศใจการยามดีเป็นดิที่นำมามหาบารมีบุญบารมีเปิดด้วยนะโมพุทธายะสาธุโนพันเตสังโฆ
สามตัว ขายให้ลูกให้หลานเนี่ย
ติ
สาธุสาธุ
สุ
ให้เจ้าของบ้าน
นันโต
เอางานนี่จะมืออัดบ่ทันเด้อ
โพโต เยเทวาสังฆา สัมมาคตานุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย
เขาปั้นซื้อเลขตัวนี้
ไป โบ นมีหน้าที่ปฏิราชเจ้าเป็นข้อเป็นประธา
บ่ได้คือพ่อได้นี่
นกับทั้งโทรสพมตนทรงวิมานเดชพระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จนเง่งปนพงตนลัทวิหงเวหา
แม่ก็มาเฮ็ดอยู่นี่ บักหลายเที่ยบ่เคยเห็น
พระราหู อสุรินทา ตนเมิดป่า มงเมิดนาตัววิหง ตนตะลุงวิมานปราสาทใน กาศกับทั้งท้าวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทังสี คือพญารัตถาพญาวิรุฬหาพญากุเวลุราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทวดาทั้งหลาย
เป็นจังไดค่ะ
คือเป็นตัวนี้
อา ญายังโยตโพธาสักบัวรพา
มักบ่มักบ่
เออ
จึงพร้อมกันมา
เขียนกับบ่รู้จักคือเป็นตัวนี้เนาะ
ถวายอา
มักบ่เจ้าของเขียนผู้เขียนมักบ่
ทั้งพญานาคราชเปื้อนฟังนาทีหลวงปวงกุมพันและลิงลำพวนพร้อมพำจากผู้วิญญาณตนทะลงวิมานเทียงพอ กาพญายมราชเจ้าหอดาดี
เพิ่นบ่เคยเป็นแม่นบ่ค่ะ
นางธรณีนอนแนบตามพวนพร้อมพำนางลอยเมขลา
ผมก็ยังว่าเปลี่ยนลมเป็นหยังเห็น
อันรักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนเทวมนต์และญาตินาพบเตือนตาม
จับกล้องแล่นจับกล้องแล่นค่ะ จับกล้องแล่น
กินกับข้าวหมดมื้อเลยหมดคืนเลยเนาะก็ยังว่าเป็นลม
หินผา ในภายหนาและยานกว้างขวางเขตพื้นแผ่นปัตตภีบุคลานี
เรื่องราวแปลกๆในพิธีเนาะค่ะ
และยอมยา
คุณแม่ก็ไม่เคยเป็นเนาะค่ะเนาะ
ทุ กแหล่งลามหาไมโคตรโพสี ทั้งกิริแก้วโก ตนสถิตอยู่ในประเทศลาสาธานีในเมืองจันทบุรี
เดี๋ยวรอเลขทูปนะครับว่าจะตรงกันบ่นะวันนั้นได้จุด
ลันสางหลวงกวงและหลวงฮีไตลีพี
ค่ะ
เดี๋ยวรอเลขทูปนะครับผม
เดี๋ยวรอ
เหนือผาใดผาดังกำไฟสายกรุง
เดี๋ยวรอเลขทูปนะครับ
ครับ
จ้า ต้อนรับแขก มามื้อนี้ จ้า
แม่ครัวอยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านทอนนี่แหละจ้า
บ้านพอน โอ้ อยู่บ้านพอนนะครับ มาเฮ็ดครัวให้เพิ่นนี่เป็นมาจังใดก็ได้มาคือจังใดนะครับญาติกันบ่ครับ
เป็นญาติจ้า
โอ้เป็นญาติ
นี่ก็เป็นหลานเขย
โอ้เป็นญาติทั้งอันแอดไม้เนาะ
จ้า
แอดไม้นะครับผม บัดนี้ที่ไปที่มาเป็นจังไดตื่นแต่เช้าปานใดครับเฮ็ดแนวอยู่แนว
ก็ตั้งแต่ตี 3พู้นล่ะจ้าตี 3ตี 4
ครับ คือมันง่วงนอนโพดบ่คือจังใด
บ่รู้กันจ้า
อืม
รู้แต่ว่าไอ้ช่วงที่ไอ้เพิ่นเปิดงานเปิดอิหยังขึ้นมาจ้ะ
ครับ
แรกๆน้ำตาก็จะไหลออกมาก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเป็นจั่งซั้น
ครับเอาฝาก
ก็
คืออันนี้ก่อนน้ำนี้
จ้ะ
ครับ
ตอนแรกเป็นน้ำตาไหลเจ้ แม่นจ้ะเป็นสั่นๆเป็นน้ำตาไหลก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังก็มีความรู้สึกอยู่ว่ามันเอ้าคือเป็นแบบนี้ก็เลยที่แรกอัดคลิปวิดีโอไว้เจ้าของเองอะล่ะจ้ะ
ครับ
บัดนี้มันเป็นสั่นๆเป็นน้ำตาไหล เป็นก็ยัง แบบบ่รู้ตัวเจ้าของอะจ้ะ บัดนี้ก็เลยเซาอัดเจ้าของก็เลยไปนั่งอยู่ข้างหลังพระเจ้านั่งนำกันน่ะ บัดนี้เพิ่นเลยว่า บัดนี้เจ้าของก็เลยไห้ขึ้นมาก็รู้สึกแต่ว่าไห้ขึ้นมาแล้วก็บ่รู้ว่าเจ้าของเป็นอิหยัง มีอั่นคนท้องนั่งอยู่หั้นเพิ่นว่าแม่สั่นแรงแต่ว่าลูกบ่รู้ว่าเจ้าของสั่นขนาดใดบ่รู้ ก็เลยไปถามเพิ่นว่าแม่สั่นแรงอยู่บ่สั่นแรงอยู่ว่าซั้น
ครับ
แต่เจ้าของบ่รู้ว่าสั่นขนาดใด แต่รู้แต่ว่ามันมีแต่อยากไห้อยากร้องขึ้นมาอยากไห้ซื่อซื่อนะจ้ะ
แล้วมีคนไปถามมีหยังมา ตอนนั้น มีคนได้ไปถามบ่ค่ะ
มีความรู้สึกหยังบ่
ก็ ได้ยินแต่ว่าเป็นปู่หรือเป็นย่าแต่ว่าเจ้าของก็ยังจับบ่ได้ว่าเป็นอิหยังจั่งใดจั่งซี้นะเป็นเบลออยู่
ตอนเพิ่นถามเพราะว่า ผมบ่รู้ว่าปู่หรือย่ามา ครับ ก็เลย
ก็ได้ยินแบบเจ้าของก็เป็นเบลอๆเป็นจั่งใดก็เลยบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ว่ามีแต่เป็นสั่นๆมีแต่อยากไห้มีแต่อันนี้อย่างเดียว
เคยเป็นแบบนี้มาก่อนบ่ค่ะ
บ่เคยก็ ลางเที่ยเราเบิ่งคลิปที่เขาเจ้าถ่ายทอดใน ไอ้คลิป
เบิ่งใน YouTube
แม่นจ้ะก็มีอะแบบอยากสั่นจั่งซี้อยู่แต่ว่าก็คือบ่ได้ออกกันเราแค่ฟังซื่อซื่อจั่งซี้น่ะจ้ะ ก็มีอยู่เที่ยหนึ่งล่ะที่เคยเป็นแต่ว่าหั้นบ่ได้เป็นแบบนี้แค่เราเบิ่งในโทรศัพท์ซื่อซื่อ
ครับ
เห็นแต่เพิ่นเป็น
จ้ะ
เพราะมื้อนี้ตอนเพิ่นเริ่มทำพิธีเลยบาดมีอาการ
แม่นจ้ะแม่นจ้ะก็มีน้ำตาไหลออกมาเองเลย
อืม
น้ำตาไหลออกมาเองแล้วก็เลิกถ่ายคลิปแล้วก็เลยพักไปก่อนเขาก็เลยไปนั่งนั่งแล้วก็เห็นลูกคนที่คนท้องอะเพิ่นก็ว่าเอ้าแม่เป็นอิหยังก็เลยเอิ้นใส่น้องแล้วเจ้าของก็บ่รู้สึกตัวเพิ่นว่าสั่นแรงแล้วก็มีแต่ไห้อย่างเดียว
บาดนี้ทุกคนก็เลยเอากระดาษกับปากกา มาให้ เขียนเลขให้แม่นบ่
เนี่ย
เขียนเลขอิหยัง
อ่า
แต่หัวขึ้นมาเอ้ามันคือเป็นเลขตัวนี้
อ๋อแต่ว่าเขียนเพิ่นตอนนั้นน่ะ
เขียนอยู่
เพิ่นพาเขียนบ่รู้ว่าเพิ่นเขียนจังได
จ้ะมันไปนำเพิ่นไปนำอั่นมือเจ้าของหั้นล่ะแต่ว่าบ่รู้เอาขึ้นมาเป็นเลขคุ้นๆคือจั่งเคยเห็นเราอยู่เนาะ
อ่า
เออเป็นเลขคุ้นๆอยู่แต่ว่าหั้นบ่รู้ว่าเป็นคือเขียนออกมาแบบตัวนี้
บาดเพิ่นออกไปแล้ว บาดปู่ย่าเพิ่นออกล่างแล้ว
ก็มีแต่เมื่อย
ทะเบียนรถแม่
ทะเบียนรถ5566จ้ะมอเตอร์ไซค์ไปเอามาใหม่
อ๋อคุ้นอยู่ทะเบียนรถเพราะว่า
โอ้
โอ้ แต่อันเอาก็เป็นตัวนี้ที่ตอนเขียนแล้ว
มันถามว่าตัวนี้อ้าวเขียนตัวนี้บ่เอ้า
ผมก็คิดอยู่ว่าอยู่ไสเลขตัวนั้น
อ่า
ว่าแม่ขี่มาจอดอยู่ทางหน้าว่า
จ้ะ เพราะว่าเลขไปอั่นธุระเพิ่งมาแล้วเพิ่งไปเอาทะเบียนรถมาแล้วก็ได้มาลงงานลูกเลย
ได้ทะเบียนใหม่บ่แม่
แม่นจ้ะ
ครบหมดทุกตัวตัวใดแม่ทะเบียนรถ
เลขทะเบียนรถ5566
5566
แม่นจ้ะ
เอาก็หา
5566
ทะเบียนรถคันสีแดงอะจ้ะ
ห้าก็ อืม
เอามอไซค์คันนั้นน่ะ
5566 แม่นจ้ะ
ก็ได้ถูกมื้อ
เพราะว่าเพิ่งไปเอาที่กลับมาจากงานวันที่ประมาณ วันที่10บ่ที่แม่ไปเอามานั่นก็ได้กลับมา แล้วก็ไปแล้วก็ทะเบียนขึ้นมาแล้วก็พักมื้อสองมื้อก็ได้มาลงงานนี้
แต่ว่าตอนที่ปู่ซื้อเขียนให้นี่คือ255
25 มัน เป็นจั่งใดบุมันไป <laughs>
ที่บอกว่ารู้สึกตัวมาได้แล้วว่า เอาคือเป็นตัวนี้นี่ มีตัวใดในใจอยู่บ่
บ่จ้ะก็มีแต่คือใส่แต่ทะเบียนรถเจ้าของหั้นล่ะจ้ะ เพราะว่ารถเจ้าของเราก็มาใหม่
จ้ะ
ก็ มีแต่เลขทะเบียนเจ้าของหั้นล่ะ
ทะเบียนรถ5566
5566จ้ะ
เป่าได้ไหม
เพราะ
เป็นหยังซื้อซะบ่
บ่
มาเขียนทะเบียนรถให้นำ
อันเลขเป่า อาจารย์ดังเลยล่มหมดนะ
อยู่นี่มีแต่เป่าได้อยู่
โอปอไม่จะบอก
มีแต่เป่า
ว่าเดี๋ยวต้องโอปอผู้เดียว
556
เที่ยงเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้โอปอเที่ยงแล้วโอนเบิกทราบเที่ยงแล้ว
เบิกทรัพย์
ก็ถือก้านั่นแหล้ว
ถือเมื่ออยู่นี่
ว่า
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเด้อจ้ะ
กันออก 5566 ครบ 99 ดิ
99 ก็เจ้าเบิ้ลมาได้อยู่นี่
นี่
อืม
เอาก็สิแยกให้ทั้งตัวสองหาน้ำเนาะ
เอาตัวเลขไม่คว้าน
ครับ
เพิ่นยกนะ
เออนั่น
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางที่คุณแม่เขียนให้นะครับผมตอนที่ปู่ลงประทับร่างนะครับ FC ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเสนอไว้เป็นแค่แนวทางนะครับผมหลังจากที่ปู่เขียนให้แล้วก็มาขอสัมภาษณ์คุณแม่ภายหลังนะครับผมคุณแม่ไม่รู้ตัวนะครับผมแต่เลขที่คุณแม่เห็นมามันเป็นทะเบียนรถของคุณแม่นะครับผม แนวทางประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับผม ให้โชคให้หมานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ